Recuperado en breve. Pide Nedved. ¡Gol! Culminó la jugada tal y como esperaba.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวตามใจกูเช่นเคยครับวันนี้เรามารีวิว นะครับแดนกลางหรือว่าปีกต่ำซ้ายขวาดีกว่า พาวิล Nedved ร่างใหม่ครับที่มากับสกิลพิเศษอย่าง Edge Crossing กับ playstyle อย่าง Box to Box ครับ โดย Nedved นะครับผมร่างนี้นะผมแนะนำว่าใส่ boost ผมจะใส่เป็น boost ball carrying นะครับเพื่อจะทำให้ค่าพลังความคล่องตัวของ Nedved เพิ่มมากขึ้นนะก็จะแนะนำเป็น boost นี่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 นะครับ นี่นะครับที่ผมจะใส่ให้เนาะแล้วเรามาดูแนวทางการอัพพาวิล Nedved ร่างนี้ที่ผมอัพก่อนนะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวคือ CM นะแต่แนะนำจริงๆ Nedved ร่างนี้เหมาะกับตำแหน่ง LM RM มากกว่า CM นะครับแต่เอามาเล่นก็เอามาเล่นได้นะครับ โดยนะครับผมจะอัพ 4 8 9 8 11 นะครับจะอัพเป็นสายเดียวเลยนะไม่มีสาย LM ไม่มีสาย CM คือผมรู้สึกว่ามันดันค่าพลังตรงอื่นได้น้อยมากนะ Nedved ร่างนี้ โดย Nedved จะเป็นกองกลางนะครับผมใช้ว่าเป็นกลางแบบ เป็นปีกต่ำนะครับที่มีส่วนสูงที่ 177 ครับอายุ 24 นะครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับมาใน playstyle box to box ตำแหน่งที่แนะนำก็คือ ปีกต่ำซ้ายขวาแล้วก็ CM นะ AM ถ้าถามว่าจะเล่นดีไหมเล่นก็ได้แต่ว่าแนะนำว่าตั้งเป็น attacking ให้ด้วยนะครับตั้งโค้ดเป็น attacking ให้ด้วย Overall ก่อน boost 99 ครับ boost แล้ว 105 มีค่าพลังเกมรุก 80 ครับ ball control 91เห็นปะถ้าเราใส่ ball carrying อ่ะค่าพลังตรงที่ 89 89 มันจะเป็น 90 เป็นสีฟ้านะมีค่าพลังบอลสั้น 90 นะบอลยาว 85 ถือว่าน้อยนะสำหรับตัวที่มี Edge Crossing นะแต่ว่าก็เปิดบอลไม่ได้แย่นะถ้าเทียบกับพวกแบ็คแฮมคาร์ลอสนี่คือถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับผมจบสกอร์ 81 ครับลูกโค้ง 84 นะครับลูกตั้งแต่ 74 เนาะหากหลายคนเทียบกับร่างโฮผมชอบร่างโฮมากกว่านะในตำแหน่ง CM หรือว่า AM นะร่างโฮจะดีกว่าร่างนี้จะเหมาะกับพวกปีกต่ำมากกว่ามันจะเหมาะกับริมเส้นมากกว่าร่างนี้แต่ร่างที่มาก่อนหน้าที่เป็นโฮร่างนั้นจะเหมาะกับ AM CM มากกว่านะครับ แล้วก็เกมรับถือว่าให้มาเยอะมากนะอันนี้แบบไม่ได้อัพแบบเกมรับให้เลยนะแต่เกมรับแม่งได้มาเยอะมากด้วยความที่มันเป็นปีกต่ำมันต้องวิ่งลงมาช่วยเกมรับได้เป็น box to box ด้วยเนาะได้เกมรับมาเยอะมากนะครับ75 76 77 17นะครับแล้วลดไม่ได้ด้วยนะมันทำให้ค่าพลัง overall ของ Nedved มันเพิ่มขึ้นนะและมันเด่นตรงเกมรับนะก็คือถ้าเทียบกับเกมรับของร่างที่มันมาก่อนหน้าแม่งต่างกัน15 16เลยนะครับต่างกัน 15 14 15 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ speed ถือว่าได้มันดีนะครับร่างก่อนก็คล้ายๆประมาณนี้แต่ kicking power ร่างนี้จะดีกว่านะ speed 93ครับ speed ต้น 90 kicking power 98 ก็คือยิงตีนหนักมากๆ จุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ jump 65 ความแข็งแกร่ง 76 balance 91 stamina 98 นะ2เท้า very high คือยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ skill ที่ได้มามี long range curler ครับ riding shot long range shooting one touch pass two passing pinpoint crossing edge crossing outside curler track back อีกแล้วนะ แล้วก็เป็น skill เกมรับ skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมสำหรับ Nedved คือหลักๆ คือ double touch เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มี double touch แล้วก็เป็น skill dribbling shot ครับนะครับ sole control ครับที่ควรใส่เข้าไปให้นะ double touch sole control นะครับ fighting spirit ครับ นะครับ double touch sole control fighting spirit dribbling shot ครับแล้วก็ นอกนั้นน่าจะใส่ที่ตัวเองชื่นชอบได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก cutting inside and turn mark side turn อะไรก็ตามที่เรากดติดอะที่คิดว่าเรากดบ่อยๆนะครับ นอกนั้นก็น่าจะสวยแล้วนะสำหรับผมอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ <coughs> นอกนั้นก็น่าจะแจ่มแมวแจวเรือแล้ว หรือว่าจะเป็นพวก skill วางบอลพวก low lofted pass หรือว่าไอ้ weighted pass ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ โอเคตำแหน่งที่เอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นตำแหน่ง CM ด้วย แล้วก็มีเป็นแบบ LM ด้วยนะ บางเกมก็จะเอาไปเปิดโหม่งให้กองหน้าโหม่ง เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ดีกว่าว่าพาเวล Nedved ร่างเนี้ยจะโหดจะเฟี้ยวจะเฮี้ยวขนาดไหน ไป ชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิวพาเวล Nedved ครับช็อตแรกครับ โอ้โห ไม่ล้มครับใช้ความแข็งแล้วก็ยิงครับตอนแรกจะเปิดบอลงัดให้เพื่อนนะ แต่แม่งโอ้โหคาฟูเข้ามาครับแล้ว Nedved แม่งไม่ล้มครับก็เลยได้ใส่สกอร์ลูกนี้บอลดวงนิดนึงครับช็อตนี้ตัดเข้ามาด้านในขอหลอดม่วงดูแล้วกันโอ้โห ตีนแม่งโคตรหนักครับยิงนาทีท้ายครับโอ้โห พาทีมชนะเลยครับแบบนี้โอ้ดูช็อตยิงครับโอ้โหเต็มข้อล่อเต็มแข้งฟาดแม่งแรงๆผู้รักษาประตูก็ไปตามไม่ทันครับคมจริงครับ Nedved นะคือเป็นตัวหนึ่งที่ยิงได้ตีนหนักมากๆนะครับแล้วผู้รักษาประตูแต่ละตัวนี่คือจะรับนี่ก็ต้องแบบกลัวมือหักกันบ้างอ่ะมือบิ่นเพดานโบนะครับ ช็อตนี้รับบอลมาดูแล้วแม่งซัดโอ้โหหน้ากรอบแบบนี้แทบจะเข้าเกือบ 99% น่ะที่มันมีโอกาสเข้าคือแม่งนอกจากจะยิงเหินออกไปเองอ่ะแล้วก็ติดเซฟอ่ะคือแม่งหน้ากรอบแบบนี้คืออันตรายมากนะครับ Nedved คือเป็นตัวที่ยิงตีนหนักมากๆนะเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าชอบร่างก่อนมากกว่าแล้วลูกนี้รับบอลมาแล้วเอียงมายิงเบาๆโอ้โห นี่คือตั้ง attacking ให้ตำแหน่ง CM นะสอดช่องขึ้นมาใส่สกอร์นะครับแล้วลูกนี้กระช่างหนีคอตากุต้ามาจ่ายออกมาให้รูมินิเก้วิ่งสอดขอมือ bye bye ขึ้นมารับบอลต่อมาแล้วก็ double touch แล้วก็ไซด์ให้เบาๆเข้าไปอ่ะโอ้โหโคตรจะแจ่มครับบอกเลยว่าใครที่ชอบกองกลางยิงแรงๆผมแนะนำว่า Nedved นะเนี่ยเปิดบอลสวยๆให้เพื่อนได้ด้วยแล้วก็ซ้ำเข้าไปแบบนี้ด้วยยิ่งมากับ skill edge crossing นะครับสำหรับพาเวล Nedved ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่า Nedved ร่างนี้จะดีขนาดไหนสำหรับผมนะครับผม เขียวจัด เป็นยังไงบ้างครับกับพาวิล Nedved ส่วนตัวผมว่าก็ใช้ได้ครับไม่ได้แย่นะครับในตำแหน่ง CM แต่ถ้าให้ดีเล่นแบบประสิทธิภาพสูงสุดแนะนำว่าเป็น LM กับ RM นะครับข้อดีของเจ้าตัวคือยิงไกลตีนหนักดีครับได้ double touch ซัดตุ้มซิงยิงทีคือเสาบินเพดานโหว่เลยนะครับคือเป็นตัวหนึ่งที่ตีนหนักยิงไกลดีนะครับผู้รักษาประตูรับบอลยากนะครับข้อเสียของเจ้าตัวนะครับที่ผมสัมผัสได้ในร่างนี้ที่รู้สึกไม่ชอบเลยนะก็คือด้วยความที่ค่าพลังเกมรุกมันได้มาไม่ได้เยอะมากนะครับผมรู้สึกว่ามัน ขึ้นเติมเกมรุกช้าไปหน่อยนะเวลาเอามาเล่น CM แนะนำว่าใส่เป็น Attacking ให้ด้วยเวลาผมเอาไปเล่นจริงๆอ่ะผมจะตั้ง Attacking ให้เจ้าตัวด้วยนะเพื่อจะให้แบบเติมเกมรุกได้เร็วขึ้นแล้วก็สอดช่องให้แบบมีจังหวะส่องไกลได้ดีขึ้นนะส่วนตัวตัดเกรดผมให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 ถึง 9 เต็ม 10 เลยนะครับก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันว่าเพื่อนๆชอบร่างไหนส่วนตัวผมชอบร่างเดิมมากกว่านะก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Nedved เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาหน่อยครับว่าชอบหรือเปล่านะหลังจากที่เปิดตามล่าหรือว่าข้ามกันดีเพื่อนๆชอบร่างไหนคอมเมนต์กันมานะหลายคนกำลังตัดสินใจอยู่มาดูคลิปนี้ส่วนตัวถ้าเรามี box to box อย่างโรธามาเทนะครับ หรือพวกเซดอฟอะไรอยู่แล้วถ้าอยากได้แบบพวก feel กึ่งรับอ่ะผมเชียร์ตัวพวกนั้นนะครับ Nedved มันจะเป็นแบบเด่นเรื่องเกมรุกมากกว่าตามจริงมันเหมาะกับพวกปีกริมเส้นมากกว่าปีกต่ำซ้ายขวามากกว่านะก็เลยอยากให้แบบว่าคิดดีๆนะครับแต่ถามว่าเก่งไหมเก่งนะครับแต่ถามว่ามันอาจจะไม่ได้ สำหรับผมนะผมอาจจะไม่ได้ชอบมากในตำแหน่ง CM นะครับก็ประมาณนี้นะกันสำหรับการรีวิวนะครับ พาวิล Nedved นะครับก็ประมาณนี้อยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาละกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะครับพี่นิวนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้ามีตัวไหนใหม่ๆมาเดี๋ยวมารีวิวให้อย่าลืมติดตามช่อง kaling หวายเจอกันใหม่ครับผม